มื้อนี้สุกี้แล้วจ้า นี่ใส่เส้นไปเลย เส้นวุ้นเส้นนี่ใส่ไปเลย นี่ใส่ไส้กรอกฝรั่งไปด้วยไส้กรอกหนังกรอบแล้วก็ไก่สับ ใส่ไข่หนึ่งฟอง อืมอย่าร้องสิลูก นี่ตั้ง อ๋อมาแล้ววุ้นเส้นวุ้นเส้น นี่ละกุ้มใจไม่มีถ้วยใส่ก๋วยเตี๋ยวจริงเบื่อเบื่อ นี่ไม่มีถ้วยใส่ก๋วยเตี๋ยว ว่าจะกินกับหม้อเลยก็อะไรอยู่เนาะ อืม ทำหม้อเล็กเหมือนเดิม นี่ว่าหม้อใหญ่มันไม่อร่อยเท่าหม้อเล็กใส่ไข่หนึ่งฟองดูดิไข่เป็นก้อนเลย โอเค ตักซุป ตักซุปตักซุป มันกินไม่ค่อยได้ มันกินไม่ค่อย ได้แรงเนาะใส่ถ้วยนี่นี่มันต้องเป็นถ้วยก๋วยเตี๋ยว นี่ เรียบร้อย ดูสิ ดูดู หอมเจียวเพิ่ม ใส่เยอะๆไปเลยหอมเจียว ใส่น้ำจิ้มเพิ่ม ไปกินกัน เริ่มเริ่มเริ่ม ใส่หอมเจียวนี่คือมันหอมมากเลยนะ <laughs> หอมหอมเจียว โอ้ยถ้วยก็ ถ้วยก็เล็ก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  มันไม่มันไม่เหมือนถ้วยก๋วยเตี๋ยวเนาะ แต่นี่ถ้วยแบบฝรั่ง ใส่สปาเกตตี้ ไม่กล้าคนแรงๆเลยเดี๋ยวมัน ต้องออกนอกจานแน่เลย
Sorry, I have to copy.
ก๊อปปี้อะไร
This?
No, you can you can taste your food first.
No?
Don't put more spicy.
But this is not spicy.
Are you sure?
I'm sure.
Mm.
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 Spicy. You okay?
Why you have spicy, I don't have?
เดี๋ยวนี้จะลองกินข้าวของสามีดู นี่ใส่หอมเจียวไปด้วย ให้ข้าวมันมีความหอม อืมอร่อย อร่อยดี อืม แย่งข้าวเขากิน กินคนเดียวไม่สนุก โม